ครับสวัสดีครับ FC ทางบ้านที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขขู่สุขคนเนาะครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชคในตอนเย็นของวันที่ 11 เดือนมีนาคม 2565เนาะครับเนาะ มื้อนี้ทางช่องก็มีแนวทางสูตรคำนวณของเซียนปากเกร็ดมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ สูตรคำนวณของเซียนปากเกร็ดเนาะครับเนาะมาฝากพี่ตอนน้อง เช่นเดิมเช่นเคยเนาะครับเนาะ ครับก็ไปฟังคำเตือนก่อนนะครับเนาะก่อนจะไปฟังตัวเลขตัวเบอร์ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับเนาะท่านผู้ชม ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพงษ์ภูธร พาโชคนะครับเนาะ ครับสูตรของเซียนปากเกร็ด สำหรับ FC ของเซียนเพิ่นเนาะครับเนาะ ที่เคย ซื้อเคยถือกับเซียนเนาะครับเนาะก็ติดตามมาให้มาฝากนะครับเด้อ ตัวเลขตัวเบอร์ของเซียนก็ให้ทางช่องมาหลายงวดเนาะครับเนาะก็มีเขาไม่หลุดเนาะครับท่านผู้ชมส่วนมากกับเขาเนาะครับเนาะ กับงวดนี้เซียนก็ให้เลขปักหลักมา2 7 4 6 8 2นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นเลขปักหลัก เช่นเดิมเช่นเคยเนาะครับเนาะเลขปักหลักของเซียนมันก็มี6ตัวนะครับท่านผู้ชม6ตัว แต่งวดนี้ก็มี2มีเบิ่น2เนาะครับเนาะ ก็เท่ากับมีตัวเลข5ตัวนะครับท่านผู้ชม ส่วนจับคู่3ตัวเนาะครับเนาะเซียนเพิ่นก็จับให้6 8 7 2 6 8เนาะครับเนาะจับให้2หางสำหรับบนเนาะครับเนาะ3ตัวบน ส่วนจับคู่2ตัวล่าง2ตัวบนเนาะครับเนาะเป็นบนเป็นล่างเลยนะครับท่านผู้ชม 7 8 2 0 4 2 8 6สำหรับ2ตัวนี่เซียนประกเด็นให้42เนาะครับท่านผู้ชม เซียนเน้นให้42เนาะครับเนาะ ตัวเลขตัวเบอร์ของเซียนประกจับให้เนาะครับท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่ง ติดตัวมักตัวชอบบ่ท่านผู้ชม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งครับเด้ออาจจะเป็นตัวโชคตัวลาภในงวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงเนาะครับเนาะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชม ที่เพิ่งเข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชคใหม่เนาะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮาทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ กดไลค์เนาะครับเนาะฝากพี่ตอนน้อง ทางช่องเฮาก็ จะได้หาคลิปดีๆเนาะครับเนาะสูตรคำนวณสูตรเด็ดๆตัวเลขตัวเบอร์เด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดก็กดติดตามนะครับท่านผู้ชม ก็ พิจารณาเบิ่งครับเด้อตัวเลขตัวเบอร์ติดตัวมักกระจังจัดเนาะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้เซียนเพิ่นก็มั่นใจเนาะครับเนาะมั่นใจ42ทางเซียนเพิ่นก็ว่ามั่นใจ42เนาะครับเนาะมั่นใจ ส่วนบนเพิ่นก็687เนาะครับเนาะ เซียนเพิ่นก็มั่นใจ3ตัวบน687ส่วนล่างนี่เพิ่นเน้นล่าง42นะครับเซียนเพิ่นว่า อาจเป็นล่างส่วนมากจะเป็นล่าง42นะครับเนาะ คู่นี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นล่างท่านผู้ชม ถ้าบนจะไปยังสีเซียนเพิ่นว่ามาตะแยงยังสีนะครับเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่บ่ชอบตัวที่เซียนเพิ่นจับให้ก็ สามารถจับคู่เลยนะครับเด้อท่านผู้ชมอาจจะเป็น64ก็ได้นะครับเนาะ67ก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือ62ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชม สามารถมานำกันได้เนาะครับเนาะ เลขปักหลักเซียน บางงวดเซียนก็จับคู่ให้บ่ถูกเนาะครับท่านผู้ชม บางงวดก็เข้าไปตัวที่เซียนเพิ่นบ่จับให้เนาะครับเนาะอาจจะเป็น67จังซี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เซียนก็จับให้ คัดเหลือให้หน่อยหางเนาะครับท่านผู้ชมเพื่อ จะได้ลงทุน หน่อยเนาะครับเนาะ บ่ได้มีตัวเลือกหลายท่านผู้ชม สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชค จนจบเนาะครับเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยวันที่16เดือนมีนาคม2565เนาะครับเนาะ และตลอดปีตลอดไปเนาะครับเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี พบกันในคลิปต่อไปเนาะครับผมสวัสดีครับ